สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่มุ่งนำเสนอเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์รบและยานพาหนะที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจอันเข้มข้นและเต็มไปด้วยความท้าทาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก นั่นคือ AH หกสิบสี่ Apache ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหาร ความแข็งแกร่งและความแม่นยำในการปฏิบัติการรบที่แท้จริง AH หกสิบสี่ Apache ถูกพัฒนาโดยบริษัท Hughes Helicopter และต่อมาผลิตโดย McDonnell Douglas และปัจจุบันอยู่ภายใต้ Boeing มันเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีประวัติการใช้งานอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก จนถึงปัจจุบันและถูกปรับปรุงให้ทันสมัยมาโดยตลอด ทำให้กลายเป็นขุมพลังทางอากาศที่กองทัพหลายประเทศทั่วโลกเลือกใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา อิสราเอล ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร อินเดีย และอีกหลายประเทศ โดยจุดเด่นของ Apache คือระบบอาวุธที่ทรงพลังเทคโนโลยีการเล็งและตรวจจับที่เหนือชั้น และความสามารถในการบินในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Apache ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพการบิน การประหยัดเชื้อเพลิงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆที่ช่วยให้การรบมีความแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น รุ่นใหม่จะเน้นไปที่การพัฒนาซอฟต์แวร์ควบคุมการบินที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้การควบคุมมีความเสถียรและตอบสนองได้รวดเร็ว รวมถึงการปรับปรุงระบบเรดาร์ Long Wolf ที่มีความสามารถในการตรวจจับและล็อกเป้าหมายในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมากขึ้น ทำให้ Apache สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ที่ยากจะมีใครเทียบได้ ด้านเครื่องยนต์ AH หกสิบสี่ Apache ใช้เครื่องยนต์ General Electric ที เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี ซึ่งมีกำลังแรงสูงสามารถสร้างกำลังขับดันถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าทำให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีการปฏิบัติการรบที่ไกลพอสำหรับการสนับสนุนภาคพื้นดิน การออกแบบระบบส่งกำลังหรือ Transmission ของ Apache ยังถูกปรับปรุงให้มีความทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและความร้อนสูง ทำให้สามารถบินต่อเนื่องในสภาวะการรบที่หนักหน่วงได้อย่างมั่นใจ เรื่องการใช้เชื้อเพลิง AH หกสิบสี่ Apache มีอัตราการสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างสูงหากเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป เนื่องจากเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ใช้เครื่องยนต์กำลังแรง อย่างไรก็ตาม Boeing ได้พัฒนาระบบควบคุมการใช้เชื้อเพลิงใหม่ ทำให้การสิ้นเปลืองลดลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยในโลกแห่งความจริงแล้ว Apache สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า สองจุดห้า ชั่วโมงในสนามรบโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง สำหรับห้องนักบิน Apache ได้รับการออกแบบมาให้รองรับนักบิน สอง คน ได้แก่นักบิน Pilot และเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธ Company Pilot Gunner ภายในถูกออกแบบให้มีความปลอดภัยสูงสุด พร้อมเบาะที่ทนต่อแรงกระแทกระบบ เอช ยู ดี และจอแสดงผลดิจิทัลที่ทันสมัยในปี สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดระบบควบคุมสัมผัส ทัชสกรีน และเชื่อมโยงกับระบบ เอ ไอ เพื่อช่วยนักบินในการตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น ระบบความปลอดภัยของ Apache เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถทนต่อกระสุนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ได้ในหลายส่วนของโครงสร้างตัวถังและใบพัดถูกออกแบบให้แข็งแรง และยังมีระบบป้องกันความร้อนเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับจากขีปนาวุธนำความร้อน ทำให้การอยู่รอดในสนามรบมีโอกาสสูงมากขึ้น สุดท้ายแล้ว เอ เอช หกสิบสี่ Apache ในปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ไร้คู่แข่งในด้านสมรรถนะและเทคโนโลยี ด้วยการปรับปรุงที่ต่อเนื่องทำให้ยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพบกสหรัฐและพันธมิตรทั่วโลก ความสามารถในการโจมตีการป้องกันตนเองและความยืดหยุ่นในการใช้งานทำให้ Apache เป็นชื่อที่ถูกกล่าวขานเสมอเมื่อพูดถึงสุดยอดเฮลิคอปเตอร์